วันหนึ่ง หนูตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ในเมืองเดินทางไปเยี่ยมเพื่อน เพื่อนของเขาออกจากเมืองไปได้สักพักแล้ว และเริ่มใช้ชีวิตในชนบท หลังจากการเดินทางอันยาวนาน เจ้าหนูในเมืองก็มาถึงหมู่บ้านของเพื่อน
ที่นี่เหม็นมากเลย อยู่เข้าไปได้ยังไงเนี่ย
หลังจากเดินทางอย่างเหน็ดเหนื่อยมาเป็นเวลานาน ในที่สุด หนูในเมืองก็มาถึงทุ่งหญ้าของเพื่อน หนูชนบทสร้างบ้านไว้ใต้ดิน และนี่คือที่ที่เขาอยู่อาศัย
เพื่อนฉันอยู่ในสภาพแวดล้อมแย่ๆแบบนี้ได้ยังไง ไม่เข้าใจเลย
หนูในเมืองเคาะประตู หนูชนบทเปิดประตู เขารู้สึกทั้งประหลาดใจและดีใจที่เห็นเพื่อนตัวเอง
ยินดีต้อนรับเพื่อน ลมอะไรหอบนายมาถึงที่นี่ล่ะ ฉันเบื่อชีวิตในเมือง ฉันอยากมาเจอนาย และดูว่านายอยู่ยังไงมาสักพักแล้ว แต่ตอนนี้ฉันเห็นแล้วว่านายไม่มีความสุขเลย ใครบอก ทำไมไม่เข้ามาข้างในก่อน เดี๋ยวฉันเตรียมอะไรให้กิน
พวกเขาเข้ามาข้างใน หนูในเมืองประหลาดใจเมื่อได้เห็นข้างในบ้านของเพื่อน เพราะว่าหนูชนบทอาศัยอยู่ในโพรงขนาดจิ๋วที่มืดและแคบและไม่มีลมเข้าเลย
บ้านนายนี่มืดและเล็กจัง นายอยู่ได้ยังไงเนี่ย
หนูชนบทเตรียมอาหารให้เพื่อน บนโต๊ะมีชีสหนึ่งชิ้น ผักกาด แครอท และเมล็ดข้าวโพด
มาทานมื้อเย็นกันเลยเพื่อน
หนูในเมืองมองดูสิ่งที่อยู่บนโต๊ะ และพูดขึ้น
นายเรียกพวกนี้ว่างานเลี้ยงงั้นเหรอ จากที่ที่เราอยู่ หนูตัวอื่นๆไม่หันกลับมามองอาหารแบบนี้ด้วยซ้ำ เรามีทั้งเค้ก เบเกอรี่ ชีสประเภทต่างๆ และก็เนื้ออีก นายหาทุกอย่างได้ในเมือง
หลังจากที่หนูในเมืองกินเสร็จแล้ว พวกเขาก็ออกไปเดินรอบๆบ้านของหนูชนบท หนูในเมืองไม่ชอบที่ที่หนูชนบทอยู่เอาเสียเลย
ที่แบบนี้ไม่ใช่แบบที่ฉันชอบเลย มันสกปรกและน่าเบื่อมาก นายต้องมาเยี่ยมบ้านฉันสักวัน ฉันจะพานายไปรอบเมือง แล้วนายจะได้เห็น นายคงไม่อยากกลับมาอีกเลยละ
เช้าวันรุ่งขึ้น เพื่อนทั้งสองบอกลากัน ทันทีที่เขาจากกัน หนูชนบทก็ตัดสินใจไปเยี่ยมเพื่อนในเมือง เขาจึงเริ่มออกเดินทาง หลังจากการเดินทางอันยาวนาน เขาก็มาถึงเมือง หนูชนบทมาถึงบ้านเพื่อนตามทิศทางที่เพื่อนบอกไว้ หนูในเมืองอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ หนูชนบทตกตะลึงเมื่อเห็นที่อยู่อาศัยของเพื่อน
บ้านมหึมาหลังนี้เป็นของนายเหรอ อืม ไม่เชิง ฉันแบ่งบ้านนี้กับเจ้าของที่ดินด้วย ฉันหิวมากเลย ไหนขอดูอาหารงานเลี้ยงที่นายพูดถึงหน่อย
หนูในเมืองเข้าไปในครัว เปิดตู้เย็น จากนั้นก็นำชีส เนื้อ ผักชนิดต่างๆ และผลไม้ออกมา เขาวางทั้งหมดไว้บนโต๊ะ และพวกเขาก็เริ่มกินกัน ตอนนั้นเอง พวกเขาได้ยินเสียงเหมียวเหมียวของแมว หนูในเมืองกระโดดและพูดขึ้น
แย่แล้ว แมวได้ยินเราคุยกัน เราต้องรีบซ่อนตัวตามฉันมา
หนูทั้งสองหนีเข้าไปในโพรงและออกไปได้ หนูชนบทถามในขณะที่กำลังหอบ
นายอยู่ในบ้านเดียวกับแมวเหรอ ไม่อันตรายเหรอเนี่ย อันตรายสิ แต่นี่เป็นราคาที่ฉันต้องจ่าย ถ้าอยากอยู่ในที่ที่หรูหราและมั่งคั่ง
หลังจากนั้นไม่นาน แมวก็ออกไปจากครัว พวกเขาออกมาจากโพรงที่ซ่อน และเริ่มกินต่อ จากนั้นสักพัก พวกเขาก็ได้ยินเสียงประตูเปิด และหนูในเมืองก็ลนลาน
มาเร็ว รีบวิ่ง เจ้าของที่ดินมา วิ่งก่อนที่นางจะเห็นเรา
หนูทั้งสองวิ่งกลับไปยังโพรงเล็กๆที่เดิม และหนูชนบทที่กำลังหอบก็ถามขึ้นอีกครั้ง
คราวนี้ฉันไม่รู้ว่าเราวิ่งทำไม นางไม่รู้เหรอว่านายอยู่ที่นี่ ก็ไม่รู้นะสิ คนที่นี่น่ากลัวมากเลย นายอยู่แบบนี้ได้ยังไงกัน มันก็แย่บางวันแหละ แต่ฉันอยู่อย่างมีความสุขมาก ดูสิว่าฉันกินอะไรเมื่อไหร่ก็ได้ ปลอดภัยแล้ว ไปกินต่อเถอะ
หนูชนบทออกมาจากโพรง แต่ทันทีที่เขาออกมา เขาก็เดินไปที่ประตูและเริ่มบ่น
ขอบคุณ แต่ไม่เป็นไรหรอก ฉันหมดความอยากกินแล้ว ถ้าจะต้องหวาดกลัวกันแบบนี้ ฉันไปละ นายจะไปไหน ฉันจะกลับบ้าน บ้านฉันอาจไม่รวย แต่ฉันอยู่อย่างสงบสุขและมีอิสระ ฉันขออยู่อย่างสงบและเป็นอิสระ ดีกว่าต้องมาอยู่ในความหวาดกลัวตลอดเวลา
และแล้วหนูชนบทก็กลับไปใช้ชีวิตที่ยากจนแต่มีความสุขต่อไป และเขาก็ไม่กลับมาที่เมืองอีกเลย